สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทาง เอ้าไม่ใช่แนวทางสิ สรุปผลหวยลาวนะคะ สรุปผลหวยลาวพัฒนา <laughs> ดีนะแอดกินข้าวก่อน ว้าย เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ เอ้ามันคือบทตุงๆใช่ละ ว้าย งวดนี้ก็น่ารักมากนะคะ งวดนี้ก็น่ารักมาก ว้าย ดีใจกับคนที่มาที่เฮงที่ปังด้วยนะคะ เก้าสิบ เราก็ได้ ศูนย์ห้า กันเนาะ สายลูด สายลูดเข้า สายเจาะเข้าค่ะ แอดไปไม่ถึง ห้าสิบ นะคะ ไปไม่ถึง ห้าสิบ เป็นที่น่าเสียดาย บ้า พอเวลามันเข้ามันก็เข้าเกือบทุกสูตรเลยค่ะ พอเวลามันหลุดมันก็จะหลุดทุกสูตรจริงๆเลย สูตรที่ไม่ได้เอาลงก็เข้าคราวนี้ มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะหวย เอาหนึ่งสามนะคะ เม็ดเดียวหนึ่งสามเนาะ โอ้ยเม็ดเดียวเอ้ยเม็ดเดียวก็ไม่ต่างจากเลขทูบนะคะ เลขทูบแปดหนึ่งสามนะคะ เม็ดเดียวแอดก็ให้หนึ่งสามศูนย์นะคะ โอ้ย ถ้าเอาห้ามาไว้ทางนี้เนาะ เอาหนึ่งสามขยับมาที่หนึ่งสามศูนย์ป่ะ สีตัวได้ข่อยก็ถือคือเก่าล่ะ แถมถือนักพร้อม เอานะคะ เราก็ผลหวยออกมาแล้วนะคะ หกสองหนึ่ง หกสองหนึ่งสามห้าศูนย์นะคะ หกสองหนึ่งสามห้าศูนย์ ข้างบนออกสามห้าศูนย์ ข้างล่างออกหนึ่งสามนะคะ ตารางงวดนี้ตารางถือว่าตารางหลุดเลยนะคะ ตารางไปไหนก็ไม่รู้ค่ะงวดนี้ แอดเจาะเข้าหนึ่งสามนะคะ ตัววิ่งลูดเข้า มันเริ่มมาตำแหน่งหลังแล้วค่ะทุกคนนี่มันเริ่มมาตำแหน่งหลังแล้วเลยนี่ ตำแหน่งหลังนี่เข้าเกือบ เว้ยไม่ใช่เกือบสิเข้าทุกงวดแล้วนะคะ สามสี่ห้างวดมานี่ ตำแหน่งที่สามเข้ามาติดติดสามสี่งวดเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เก้าเนาะ เข้างวดนี้ก็มาอีกหนึ่งเนี่ยศูนย์หนึ่งเลยนะคะนี่ โอ้ใครไปเก้าศูนย์หนึ่งก็ถือว่าได้เด้งนะคะ ก็กำไรอะ เนาะ เลขทูบก็มาแล้วนะคะ เลขทูบ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ ภาวนาให้ศูนย์หลุดหลุดจริงๆค่ะ หลุดจาก หลุดจากนี่หลุดไปเป็นเด่นเลยนะคะ ตัวดับ มันตามสูตรแล้วมันจะต้องหลุดค่ะ เพราะว่าสามงวดแล้วมันจะหลุดงวดหนึ่งนะคะ หวยคือบอยู่หรือเปล่านี่ เอาสูตรหนึ่งหลุดแล้วนะคะแต่ถ้าแอดเอาหนึ่งสี่ขึ้นนี่เข้านะคะ แอดจับพลาดค่ะถ้าแอดเอาหนึ่งสี่ขึ้นเป็นตัววิ่งลูดเข้านะคะแต่ว่าแอดเอาเก้าแปดค่ะ อันนี้ก็เข้านะคะ ฮะ สองสามเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้สูตรสองมันก็ไปได้ดีสูตรหนึ่งหลุดแล้วค่ะสูตรหนึ่งหลุดโอ้จับพลาดค่ะถ้าเอาหนึ่งสี่ขึ้นนี้เข้าเลยนะคะ มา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 เลขดับของเรานะคะเลขดับของเราก็เป็นเลขเด่นแล้วเย่สามงวดหลุดหนึ่งงวดนะคะตามสเต็ปของนางนะคะสำหรับตามสเต็ปของเลขดับหวยลาวนะคะ สามงวดหลุดหวย อุ้ย โอ้ อย่าเฝ้าลำคาญคอยเด้อ แอดชาร์จแบตไว้ค่ะมันก็เลย ตั้งไม่อยู่ โอ้ย กินข้าวมาอิ่มค่ะไม่กล้าล้น หนีไปกินข้าวมาแล้วแอดกินเขากับปนมา กินเขากับปนกับสุกี้ กับหมูทอด กับตำบักหุ่งกับขนมจีน กับ โอ้ยมีแต่แนวข่อยมักทั้งนั้น พรุ่งนี้จะแกงหน่อไม้ดองฉลองนะคะ แกงหน่อไม้ดองฉลองถูกหวย เอานี่นะคะ ก็ตามสเต็ปของนางนะคะนี่ ดับอยู่สามงวดหลุดหนึ่งงวดดับอยู่สามงวดหลุดหนึ่งงวดนะคะอันนี้ก็ดับอยู่สามงวดแล้วก็มาหลุดงวดนี้นะคะ เออนี่ก็หวยกับบนี้จากเหมือนหวยไทยเลยเนาะไม่นี้จากแถวสามห้าศูนย์หนึ่งสามอีหยังเนี่ย โอ้ยหวยไทยเขา หวยไทยก็บ่เป็นตะหนีจากนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย เอานะคะดับอยู่ เอาอย่าหลุดนะลูกอย่าล่วงนะลูก มาดูสูตรหลักของเราเนาะ เอาดับอยู่เพื่อนวะดับหลุด เหลียวต้นหมวดเลย เอานี่นะคะ วันพุธเนาะวันพุธน่ารักมากค่ะ วันศุกร์ก็ขอให้รอดปลอดภัยกันนะคะเดี๋ยวจะลงให้ตามเวลาเดิมนะคะที่เก่าเวลาเดิม เลขทูบเราก็แตกแล้วเนาะหนึ่งสามนะคะแต่สามตัวยังไม่แตกค่ะแปดหนึ่งสามน่าจะแตกยากอยู่นะคะหวยลาวพัฒนาอาจจะไปแตกหวยไทยก็ได้นะคะ แปดหนึ่งสาม ว้า พากันได้สักใบหรือยังคะแอดได้ละได้แอดได้มาหมดแล้วค่ะสามสามเจ็ดแปดหนึ่งแปด สามเจ็ดแปดแปดแปดหนึ่งเอามาหมดได้ข่อย เอาไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อยินดีด้วยค่ะทุกคนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังแบบนี้ทุกงวดนะคะ ถ้าไม่ติดเกือบนี่แตกสามแล้วนะคะมันติดเกือบ <laughs> ทุกคนบอก โปรดอย่าถามค่อยสามห้าศูนย์เขียนเขียน <sighs> โอ้ยแอดอิ่มด้วยวะ โอ้เสียดายเจาะไม่ถึงห้าศูนย์เนาะ เอาศูนย์สองถิ่ม ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าขยับมา โอ้ยหวยออกแล้วแม่นค่ะเอียงก็ได้ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีเด้อ